สวัสดีจ้าข้าวมันไก่จ้า นี่ของลูกชายนะจ๊ะ นี่ของฉันจ้าพอดีฉันกินอิ่มแล้ว ดิฉันกินแตงกวาอิ่มแล้วก็เลยมากินเป็นเพื่อนลูกชาย ข้าวมันไก่ทำเองจ้ะนะคะ ข้าวมันไก่ทำเองด้วยจ้า น้ำจิ้มทำเองข้าวมันไก่ทำเองจ้ะ
ผมช่วยทำน้ำจิ้ม
ใส่น้ำจิ้มเน้นๆเลยค่ะ พริก ไอไม่ยอมหาย
ข้างนอกหนาว
อร่อยเกิน อร่อยมาก นะ อร่อยมาก
ว่าจะไปเอาแก้ว ขอบคุณครับ
ข้าวมันไก่ทำเองนะคะอร่อยมาก แซ่บเวอร์ แซ่บมากๆ นี่เรากินเป็นน่องเลยนะคะ อร่อยมาก ชอบมาก อร่อยไหม อร่อยมากเลย
นี่จิ้มน้ำจิ้มน้ำเน้น
น้ำจิ้มเน้นๆ เออ เนาะ อร่อยมาก